โอ้ย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำฮาคิสังเกต V2 นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องไปคุยกับไอ้เจ้าตัว ที่มันอยู่เกาะเต่าเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอ้มันค้างอยู่นิดนึงครับ เอ๊ะไม่ใช่ตรงนี้สิครับ นี่ครับ มาคุยกับไอ้เจ้าตัวตรงนี้นะครับ คุยเสร็จมันจะให้ไปตีเจ้าพวกโจรนะครับ โจรมันที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ50ตัวนะครับ50ตัว ถ้าตีเสร็จนะครับ หรือไม่ก็ไปทำ quest หาผลไม้ก่อนก็ได้นะครับ ผลไม้มันจะแบบอยู่ที่เกาะแรกเป็นสับปะรดนะครับ เดี๋ยวเราไปหาสับปะรดเลยนะครับ สับปะรดมันก็จะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกล้วยเลยนะครับ เดี๋ยวผมกด reset ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะครับ มันค่อนข้างที่จะค้างหน่อยนะครับ กล้วยมันก็จะมีตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ กล้วยมันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อใครไม่เห็นนะครับ จุดต่อไปมันจะอยู่เกาะเต่านะครับ มันจะเป็นแอปเปิลนะครับ ผมไปจะ reset ไปแล้วกันเพื่อความเร็ว อ่ะถึงแล้วนะครับ ถ้าถึงแล้วก็จะไปก็ต้องไปตรงที่มันเป็นพวกมอนตรงนี้นะครับไอ้พวก ที่มันจะเห็น ก้อนใหญ่ๆนะครับ ให้เราขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับ มันก็จะมีแอปเปิลอยู่ตรงนี้นะครับแต่มันยังไม่เกิดนะครับถ้าเรารวบรวมเสร็จนะครับเราก็จะไป คุยกับNPC ตัวเดิมนะครับ ตัวที่ให้เราไปหาผลไม้นะครับ พอคุยเสร็จแล้วนะครับมันจะให้แบบ ไปจัดผลไม้นะครับ มันจะจัดผลไม้ให้นะครับแล้วเราต้องไปให้ คน ที่แบบหิวนะครับ คนหิวก็จะอยู่ตรงมอนพวกนี้นะครับ อ่ะเราก็จะเจอต้นไม้หลังนั้นนะครับอยู่ใกล้ๆกับที่เซฟนะครับ ถ้าเราเห็นแล้วเราก็ไปตรงนั้นนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ให้ขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเจอกับคนจนนะครับ ถ้าเราคุยกับมันเสร็จมันจะเก็บเงิน5 ล้านบาทนะครับ มันจะเพิ่ม ระยะเวลาตอน ที่ฮาคิสังเกตโดน ตีนะครับ แล้วหมดไปมันจะคูลดาวน์40 วินะครับตอนทำ V2 แล้ว มันก็จะเห็นแบบ เลเวลคนอื่นแล้วก็ ของคนอื่นด้วยนะครับ แค่นี้แหละครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่นะ